บทนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบทที่ท้าทายพอสมควรนะครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ data structures ต่างๆ มาแล้วเรียบร้อยจากบทที่แล้วนะครับ ก็เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ เราสามารถนำ data structure เนี่ยมารวมกันได้ยังไงบ้างนะครับ ทบทวนนิดนึงนะครับ ว่าเราเนี่ยสามารถเก็บข้อมูลทุกอย่างได้ใน data structure ที่เราเรียนมาแล้วทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น string integer float boolean แล้วก็ none นะครับ string ก็อาจจะเก็บเป็นพวกชื่อ พวกเป็นข้อความต่างๆครับ integer ก็เป็นจำนวนนับ float ก็เป็นจำนวนที่เป็นทศนิยมนะครับ อาจจะเก็บแบบจำนวนเงินยอดขายอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วน boolean นะครับ boolean คือเป็น true false และ none ก็แปลว่าไม่มีอะไรนะครับ แปลว่าเป็นค่าที่ไว้สำหรับบอกว่ามันไม่มีอะไรตรงนั้น ส่วน collection นะครับ collection ที่เราเรียนกันมาแล้วนะครับ คือ list tuple set แล้วก็ dictionary นะครับ ซึ่งเพื่อให้ทบทวนเนี่ยเราควรจะคิดว่า collection เหล่านี้มันเป็นรูปภาพนะครับ ให้มันเป็นรูปอยู่ในหัวเราไว้ เราได้พอจะทราบว่ามันทำงานยังไงนะครับ เช่นถ้าเป็น list เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีการเรียงตัวกันใช่ไหมครับ โดยที่ index เนี่ยเราจะใช้ตัวเลขเป็น integer นะครับในการ access มันแต่ละตัวนะครับ ขอไม่ลงรายละเอียดมากมายครับ เพราะว่าเราเรียนกันมาหมดแล้วจากบทที่แล้ว ส่วน tuple เนี่ยเราอาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้มากมายนะครับ tuple ก็คือคล้ายๆกับ list นะครับ แต่ว่ามันมีความหมายนะครับ ก็คือมีความหมาย fix ไว้ว่า อ๋อ ถ้าเกิดเราใช้ index ที่0เนี่ย เราพูดถึงชื่อนะครับ เราอาจจะแบบเป็น tuple ของ string 2 อันเนี่ย อันแรกเป็นชื่อจริง อันที่ 2 เป็นชื่อเล่นนะครับ คือ index ที่1เนี่ยเป็นชื่อเล่นนะครับ ก็คือเราต้องจำไว้ว่า index ไหนเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าเราจะไม่เติมอะไรเข้าไปใน tuple แล้วนะครับ tuple คือเราสัญญากับตัวเอง สัญญากับคนอื่นว่า เวลาเราใช้ tuple เนี่ยมันจะ fix อยู่ในนั้นแล้ว เราจะไม่เติมอะไรเข้าไปในนั้นนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ dictionary นะครับ dictionary ก็จะเป็นคู่ของ key กับ value นะครับ โดยที่ไม่มีลำดับ เห็นไหมไม่มีลำดับว่าเอออันไหนเกิดก่อนเกิดหลังนะครับ แล้วแต่ละ key เนี่ย เช่นชื่อเนี่ยเราจะ map ไปที่ string อีกตัวหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นชื่อเล่นนะครับ แล้วก็มีคู่ของชื่อจริงชื่อเล่น ชื่อจริงชื่อเล่นแบบนี้ แล้วเวลาเราต้องการจะเปิดหาเนี่ยก็เปิดหาได้สะดวกนะครับ คือการ look up ส่วนของ set เนี่ยเราเพิ่งเรียนกันไปในบทนี้เหมือนกันก็คือว่า มันจะไม่เก็บตัวซ้ำไว้ เห็นไหมครับว่าเออจาก list ของเก่าเนี่ยที่เรามีอรรถพล2รอบเนี่ยคราวนี้มันเก็บไม่ได้ มันเก็บได้แค่ตัวเดียวที่ไม่ซ้ำกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยมันไม่มี index ละ ก็คือเราไม่สามารถ access มันด้วย index 0 1 2 3 4 ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น collection แบบรวมๆ ไม่มีลำดับนะครับ นี่คือทบทวนนะครับ list dictionary tuple แล้วก็ set นะครับ ธีมของบทนี้คือเราจะเอา collection เนี่ยมาซ้อนมาผสมกันได้นะครับ ซึ่งไม่ผิดกติกาอะไรทั้งนั้น เพราะว่าอย่างเช่น list เนี่ย list มันเก็บอะไรอยู่ในนั้นก็ได้ ซึ่งเวลาเราเรียนกันมาแล้วเนี่ย list ที่เราใช้เก็บเนี่ยก็จะเก็บเป็นพวก primitive นะครับ ก็คือไม่ใช่ collection คือ list ของ string list ของ integer list ของ float list ของ boolean อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีจริงๆ เพราะนั้นเราจะเป็น list ของ list ของ list list ของ set หรือ list ของ dictionary ก็ได้นะครับ เช่นนะครับ list ของ integer เราก็เห็นมาแล้วนะ list ของ integers ก็จะเป็นรายการคะแนนใช่ไหมว่ามันมีตัวเลขอะไรบ้างนะครับ list ของ string ก็อาจจะเป็นรายชื่อ หรือไม่ก็เป็นcollection ของประโยคนะครับ อาจจะเป็นย่อหน้าก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็น list แบบแปลกๆนะครับ list แบบมี tuples ของ string อยู่ในนั้น เห็นไหมว่าเราเอา collection เนี่ยมาซ้อนใน collection อีกทีหนึ่งนะครับ เช่นถ้าเกิดเราต้องการจะเก็บรายชื่อที่มีทั้งชื่อเล่นทั้งชื่อจริงเนี่ย ชื่อเล่นชื่อจริงเนี่ยมันควรจะ เก็บแพ็คไว้ใน tuple อันเดียวกันใช่ไหมครับ พอเรามีหลาย ๆ อันปุ๊บเราก็ต้องเก็บ tuple เหล่านั้นไว้ใน list อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเริ่มงงนะครับ แต่ว่าระวังคืออย่างงนะครับ โอเค ต่อมา list ของ set of string ใช่ไหม set of string อาจจะเป็นรายชื่อคนในกลุ่มก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ควรจะซ้ำกันใช่ไหม set นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีหลาย ๆ กลุ่มเนี่ยเราก็เก็บเซตต่าง ๆ ไว้ใน list อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะแยกตามกลุ่มเอาไว้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของการใช้ list ที่มี data structure ตัวอื่นเนี่ยเข้ามา ซ้อนอยู่ข้างในนะครับ เรามาดู list ของ list of strings เนี่ยก็เป็นไปได้ เช่น ถ้าเกิดเราจะเก็บชื่อ รายชื่อไฟล์แล้วก็โฟลเดอร์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ เพราะนั้นโฟลเดอร์เนี่ยก็จะเป็นมี list เก็บไว้แยกอีกอันหนึ่งนะครับ ก็สามารถใช้ list ของ list of strings ได้ อ่ะเรามาดู dictionary กันบ้างครับ dictionary เนี่ยเวลาเรานึกถึง dictionary เราควรจะนึกถึงว่า key คือ type อะไร แล้วก็ value คือ type อะไรนะครับ ซึ่งมันจะมีผลต่อว่าเราจะสามารถเก็บอะไรได้นะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ อันนี้เราคงเห็นกันมาเยอะแล้วก็คือจากตัวอย่างตะกี้เลยว่า key เป็น string และ value ก็เป็น string ตัวอย่างที่นำไปใช้ได้คือเก็บ ชื่อจริงแล้วก็ map ไปที่ชื่อเล่นนะครับ ก็คือมันเป็นคู่ของชื่อจริงชื่อเล่น แต่เรา map จากชื่อจริงเป็นชื่อเล่นนะครับ ถ้า key เป็น string value เป็น float อาจจะเป็นชื่อ แล้วก็ map ไปที่คะแนนสอบนะครับ ส่วนอลองมาดูท่ายากนิดนึงบ้าง key เนี่ยอาจจะเป็น tuple นะครับ เช่น ชื่อจริงและชื่อเล่นพร้อมกัน ถูกไหมอันนี้เขาสามารถเป็น key ได้นะครับ แล้ว value ก็อาจจะเป็นนามสกุลของคนคนนั้นนะครับ แล้วแต่ว่าการนำไปใช้เป็นยังไง แต่ส่วนสำคัญนะครับก็คือว่า dictionary เนี่ย key เนี่ยมันเป็นได้เฉพาะ integer float string tuple แล้วก็ none นะครับ แต่ none เราไม่ค่อยเอาไปใส่ใน dictionary แต่จะใส่ก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่มีuse case อะไรสำหรับมันนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะนั้นเราใส่ list เข้าไปไม่ได้นะ เพราะนั้น list เนี้ยไม่ได้นะครับ set ก็ไม่ได้เหมือนกัน dictionary เป็น key ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะ key เนี่ยมันไม่ควรจะถูกเปลี่ยน ถูกไหมเวลาใส่เข้าไปใน dictionary แล้วมันไม่ควรจะถูกเปลี่ยนโดยฟังก์ชันอื่นละ สิ่งที่มันไม่เคยเปลี่ยนก็คือ string float integer แล้วก็ tuple นะครับ แต่ list เนี่ยเรายังแอบ append ใส่อะไรไปข้างท้ายได้ใช่ไหม set เราก็แอบใส่อะไรเข้าไปเพิ่มได้ ซึ่ง dictionary อ่ะมันไม่ชอบนะครับ อะไรที่เป็น key แล้วมันห้ามเปลี่ยนนะครับ มันเลยห้ามอย่างอื่นไว้ ถ้าเกิดไม่เข้าใจนะครับ อาจจะจำไปเลยก็ได้ว่า key ของ dictionary เนี่ยเป็นได้แค่ integer float string แล้วก็ tuple นะครับ ส่วน value เนี่ย value นี่เป็นอะไรก็ได้จริงๆนะครับ เป็น type อะไรก็ได้ ก็ขอสรุปนะครับ ก็คือบทนี้เดี๋ยวเราจะลงลึกกันว่า เอ๊ะ เราเอา data structure เนี่ยมาซ้อนกันแล้วมันมีประโยชน์อะไรยังไงกันแน่ อันนี้เราให้ตัวอย่างไปคร่าวๆของ list นะครับ แล้วก็ของdictionary นะครับ แต่ว่าอยากจะเห็น use case ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ จะได้เอาไปประยุกต์ใช้ต่อได้นะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ย list dictionary tuple set พวกนี้เป็นโครงสร้างข้อมูลที่ พอแค่มี 3-4 อย่างนี้ เราก็สามารถเก็บข้อมูลแบบไหนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปประมวลผลต่อได้ง่าย ๆนะครับ แล้วเราก็สามารถซ้อน data structure ไปได้ โดยที่มีกฎกติกาอยู่บ้างว่าอะไรซ้อนอะไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นธีมของบทนี้สำคัญก็คือแต่ผมจะเน้นย้ำบ่อยๆนะครับว่าเราต้องเลือกใช้ให้มันถูก เพราะว่ามันไม่มี data structure ไหนที่มันจะถูกต้องที่สุดนะครับ ต้องดูว่าเราจะไปเขียนโปรแกรมเพื่อจุดประสงค์อะไร แล้วเราจะรู้ว่าเราต้องใช้ data structure จำพวกไหนนะครับ แล้วก็สำคัญอีกประการที่ 2 ก็คือว่าเวลาเราเขียนโปรแกรมเนี่ยเราจะต้องรู้ type ตลอดเวลา เพราะเรา work กับ type หลายแบบแล้ว แล้วมันก็ซ้อนกันอีกต่างหากนะครับ แต่ผมก็จะเน้นย้ำใน วิดีโอคลิปต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ติดตามกันในคลิปถัดๆไปนะครับ ว่าเอ๊ะอะไรมันซ้อนอะไรกันได้ และซ้อนแล้วมันมีประโยชน์ยังไงกันแน่ครับ